เป็นเมนูต้มจืดนะครับ ที่หลายๆคนยังไม่รู้นะครับ ต้มจืดไข่เป็ดหมูสับครับ เฮ้ย มีเมนูอย่างนี้อยู่ด้วยเหรอวันนี้ลองทำกินกันดูนะครับ สดร้อนๆอร่อยมาก เริ่มด้วยต้มน้ำเปล่านะครับ หกร้อย มิลลิลิตรก่อนเลยครับ แล้วก็ตามด้วยซุปก้อนอีกหนึ่งก้อนครับ จะเป็นซุปก้อนหมูหรือไก่ก็ได้นะครับ ตามด้วยรากผักชี อีกสองรากนะครับ น้ำเดือดปุดๆขึ้นมานะครับ
อร่อยเกินใครข้าวหมดหม้อทุกวัน เชฟจอมหอมครัว
ใส่หมูสับลงไปเลยครับ สองร้อย กรัมครับ
ไม่ต้องพึ่งรวมรวมแค่นี้ก็
หมูสับที่ใส่ก็ไม่ได้ปรุงรสชาติอะไรนะครับ แล้วก็ไม่ได้ปั้นเป็นก้อนๆเลยนะครับ รอจนกว่าจะเซ็ตตัวหมูสับเริ่มสุก เราก็เคี่ยๆออกนะครับ
ไม่ว่าจะแกงเขียวหวานหรือผัดไทย เชฟจอมหอมครัว ทำให้ทุกคนหลงไหล จากเครื่องปรุงทานสมันด้วย
เมื่อน้ำเดือดขึ้นมาก็ช้อนฟองขึ้นหน่อยนะครับ น้ำของเราจะได้ใสนะครับ สดโล่งๆคอ ปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ
อย่ารอช้าสอนทำอาหารไทยสูตรโบราณหายาก
น้ำเริ่มร้อนเชฟก็จะหยอดไข่เป็ดลงไปทีละฟองเลยครับ วันนี้ใช้ไข่เป็ดอยู่ห้าฟองนะครับ
หมอทุกวัน เชฟจอมหอมครัว
อ่า มีคำถามในใจกันใช่ไหมครับ แล้วไข่ไก่ได้ไหม ไข่ไก่ก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็นไข่ใหม่หน่อยนะครับ สีสันที่ออกมาก็จะได้ดูน่ากิน ไข่เขาจะสดๆนะครับ
รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยทุกจาน
หยอดลงไปสักแป๊บเดียวเลยครับ กะว่าให้ไข่แดงข้างในเนี่ยเป็นเหมือนไข่ออนเซ็นนะครับ เราจะไม่ได้ให้สุกมากนะครับ แต่ถ้าใครอยากกินสุกๆ ก็ทำได้เลยนะครับ ตามใจเลย
นาน
เหยาะพริกไทยลงไปเพิ่มความหอมอีกเล็กน้อยนะครับ
ข้าวหมดหมดหมดทุกครั้งที่ทำตาม
เช็คไข่เป็ดดูอีกสักทีนะครับ ว่าเป็นออนเซ็นอย่างที่ต้องการหรือยัง อ่ะ ใช้ได้แล้วครับ กลัวขึ้นไปแล้วหน้าแตก <laughs> ได้ที่แล้วครับ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยนะครับ หั่นให้มันหยาบๆใหญ่ๆหน่อยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเล็กมากนะครับ แล้วก็โรยกระเทียมเจียวตบท้ายลงไปอีกนิดนึงนะครับ
ตั้งแต่ต้มยำไปจนถึง
เมนูนี้รสชาติอาจจะอ่อนๆหน่อยนะครับ ไว้ซดกันโล่งๆคอนะครับ มีโปรตีนสูงจากไข่ด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ เชฟเอามาฝากกันทำง่ายมากๆเลยนะครับ ซดกันโล่งคอเลยแหละ ข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับ